อาหารไทย หนึ่งใน Soft Power ที่สะท้อนอัตลักษณ์คุณค่าทางวัฒนธรรมที่ทั่วโลกหลงรัก ภายใต้นโยบาย One Family One Soft Power กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเดินหน้าพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารด้วยดิจิทัล กิจกรรม Empowering Community Restaurant เริ่มต้นจากการเผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์กว่า 10 ช่องทาง มีผู้ประกอบการสนใจสมัครมากกว่า100 ราย ก่อนคัดเลือกอย่างเข้มข้นเหลือ 17 กิจการที่มีศักยภาพสูงสุด ผู้ประกอบการครอบคลุมทั้งธุรกิจอาหารแปรรูปและร้านอาหารในกรุงเทพและปริมณฑล และนี่คือ 17 ผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเป็นระบบที่พร้อมจะก้าวเดินไปพร้อมกัน เพื่อเข้าสู่การพัฒนาด้านแบรนด์และการตลาดดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ 17 ผู้ประกอบการเดินหน้าไปพร้อมกับทีมผู้เชี่ยวชาญเพื่อยกระดับมาตรฐานและการตลาดดิจิทัลอย่างครบวงจร ทุกก้าวที่พวกเขาวิ่งนำพาไป คือจุดเริ่มต้นของการยกระดับ Soft Power อาหารไทยสู่สายตาคนทั้งโลก ตลอด 180 วัน ผู้ประกอบการได้รับการพัฒนาแบบครบวงจร ตั้งแต่ประเมินธุรกิจออกแบบกลยุทธ์ไปจนถึงการสร้างแบรนด์ทีมผู้เชี่ยวชาญกว่า 12 คน ถ่ายทอดความรู้ด้าน Digital Marketing Content และ AI Tools อย่างใกล้ชิด ผู้ประกอบการได้นำเทคโนโลยีและช่องทางออนไลน์มาปรับใช้จริงและเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 17 ราย มียอดขายเติบโตขึ้น 15-70% จากการฝึกใช้สื่อดิจิทัล ผู้ประกอบการสามารถสร้างคอนเทนต์เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด กิจกรรมนี้ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพธุรกิจ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการเห็นคุณค่าของอาหารไทย กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้ถ่ายทอดผลสำเร็จผ่านสื่อวิดีทัศน์และคัดเลือก Success Case เพื่อต่อยอดสู่สาธารณะ Empowering Community Restaurant คือก้าวสำคัญในการผลักดันอุตสาหกรรมไทยสู่เวทีโลกผ่านพลังดิจิทัล Soft Power ด้านอาหารไทยเมื่อประสานกับดิจิทัลจะไม่เพียงสร้างรายได้ แต่สร้างรอยยิ้มให้คนทั่วโลก